แต่ว่าวันนี้คนรักที่ไหนไหนคนรักของเราจะมีรถน้ำถัง ถังนั้นจะเป็นอะไร
ยังไม่ต้องเปิดอะแต่นะแมงวันตอมแล้วอะ
ไม่ว่าอะไรจะออกมาจากถังบ่าวสาวห้ามเอามือออกจากหมอนมงคลเด็ดขาด
ถ้าเป็นม้ามปอดผมไม่กลัวเพราะว่าผมมีหัวใจอยู่แล้วครับ
ยังเหม็น อะไรก็ได้แต่อย่ามือออกจากกัน
เจจะได้อะไร
กระเป๋าตังค์หนึ่งใบ
ปกติกลัวป่ะอันที่แบบเดินได้ด้วยบินด้วยอ่ะ
แมงสาบเหรอ
บินด้วยเดินด้วยกลัวป่ะ
บินเลยบินเลยเหรอ
เออบินด้วยบินด้วยเดินด้วยกลัวป่ะ
ไม่ต้องพูดพอแล้วเราพอแล้ว
แมงสาบเหรอถ้าแมงสาบไม่เอานะไม่เล่นนะ ให้แมงสาบป่ะ
พอแล้ว
เดี๋ยวถ้าแมงสาบไม่เอาถ้าแมงสาบกูทิ้งเลย10 คะแนนกูไม่เล่น
ไม่ถ้าพี่เล็กไม่ไหวอ่ะโบสองถังคนเดียวก็ได้
โอ้ย